ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon 4 กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแต่งรถให้ดูกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งรถที่เราจะมาแต่งกันในวันนี้ก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ เป็น Nissan Skyline GT-R นะครับ R33 คันนี้เป็น V-Spec ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบคันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ในตระกูล Skyline เนี่ยผมจะชอบ R33 เป็นพิเศษเลยนะครับ คือถ้าถามว่าในตระกูล Skyline ชอบคันไหนมากที่สุดแบบผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นน่าจะตอบว่า R34 หรือไม่ก็ R35 นะ แต่ส่วนตัวผมชอบ R33 มากนะครับผม ด้วยดีไซน์ที่แบบมันมีความโค้งมนมีความอะไรอย่างนี้นะครับ แตกต่างจาก Skyline ตัวอื่นที่แบบมันจะมีความเหลี่ยมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นมีความโค้งมน ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับผม มันถูกจริตผมอะนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะแรงไหมนะครับผม มาที่เมนู Upgrade and Tuning นี่ครับผม มา Custom Upgrade นะครับ ขอไปดูที่เมนูสุดท้ายก่อนนะ พวกเครื่องยนต์พวกอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ มีให้เลือกเปลี่ยนเครื่องได้ด้วยนะ สามารถวางเครื่อง V8 ได้นะครับ แล้วก็วางเครื่องอะไรเนี่ย Turbo Rally ได้นะครับ 1.6 ลิตร 4 สูบเรียงนะครับ ซึ่งความแรงก็จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าคันนี้ผมจะใช้เครื่องเดิมนี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปแต่งภายในของเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็จะไม่เปลี่ยนเครื่องนะ ใช้เป็นเครื่องเดิมไว้นะครับ แล้วก็อันนี้คือระบบขับเคลื่อนนะครับ ของเดิมจะเป็นขับ 4 นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นขับ 2 ได้นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นขับ 4 นี่แหละดีอยู่แล้วนะครับผม ก็ข้ามไปแล้วกันนะ กดเข้ามาให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะเมนูนี้ ต่อมามาที่เมนูเครื่องยนต์นะครับผม ก็ผมจะอัพให้สุดทุกอันเลยแล้วกันนะครับ ใส่สุดทุกอัน นะครับ โอเค ใส่ไป อันนี้ระบบท่อไอเสียนะครับ ใส่สุดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น camshaft นะครับ แล้วก็วาล์วนะครับ โอเค อันนี้บล็อกเครื่องยนต์ ใส่ให้หมดนะครับ ลูกสูบ เทอร์โบนะครับ โอเค เราเซตเป็นตัวไหนดีเทอร์โบ status 2อันนี้ก็ต่างกันแค่นิดหน่อยนะ ผมว่าอันสุดท้ายน่าจะดีกว่านะ ดูจากกราฟแล้วมันยกสูงกว่านะครับ โอเค ใส่ไป แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ใส่แล้ว status เหมือนจะลดลงเลย นะครับ แต่กราฟยกสูงขึ้นนะ แต่หลอด status เหมือนมันแดงนะครับผม อันนี้ใส่ดีไหมอ่ะ ผมว่าไม่ใส่ดีกว่า หรือใส่ดีวะ ใส่สักหน่อยก็ได้อะ ใส่สักหน่อยนี่ครับ อันนี้ก็ ใส่ไป cooling นะครับ โอเค ใส่ไป ใส่สุดไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเบรกนะครับ เบรกเราใส่อัน ไหนดี อันดีสุดไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น พวกโช้คนะครับ ใส่เป็นแบบไหนดี เป็นแบบ race แล้วกันนะ ตัวแข่งเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ใส่อันสุดท้ายเลยนะครับ ใส่สุดทุกอย่าง นะครับ อันนี้สามารถใส่ roll bar ข้างในได้ด้วยนะครับ ซึ่ง น้ำหนักตัวรถเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า status รู้สึกว่าจะดีขึ้น นิดนึงนะครับ นิดนึง ก็ใส่สักหน่อยแล้วกัน นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นการไล่เบาครับผม เราไล่เบาแบบสุดๆไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะเมนูนี้ ต่อมาที่เมนูอันนี้ต่อเลยนะครับ ระบบขับเคลื่อน ก็อันนี้เป็นคลัตช์นะครับใส่สุดไปเลยนะครับ อันนี้ transmission โอเค ใส่ให้หมดนะครับเพิ่ม status โอเคใส่ไป ชึบอันนี้เป็นเมนูล้อแล้วนะครับ มาดูกันที่เรื่องของtire compound นะครับ การยึดเกาะของยางนะครับ จะมียาง street นะครับยางสปอร์ตยาง race นะครับยางแข่ง อันนี้เป็นยาง Horizon ก็คือมันจะเป็นยาง race นั่นแหละนะครับแค่มีลายเพิ่มเข้ามา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยางแรลลี่นะครับอันนี้จะเป็นยาง drag ด้วยนะครับมียาง drag ด้วยนะ ซึ่งคันนี้เนี่ยผมจะเน้นไปที่การแข่งในสนามนะครับก็จะเน้นเป็นยาง race แล้วกันนะ แต่ว่าเราจะเอาเป็นยาง race ธรรมดาหรือจะเป็น ยาง Horizon ดีจะได้มีลายตรงแก้มยางด้วยนะครับ ผมว่าเอาเป็นแบบเรียบๆธรรมดาดีกว่านะ โอเคใส่ไป อันนี้เป็นขนาดของยางเหรอ ใช่ไหมเป็นขนาดยางนะครับ คือถ้าใส่เพิ่มเนี่ย status ก็จะเพิ่มด้วยนะครับ ก็ใส่เป็นอันใหญ่สุดไปเลยนะครับ อันนี้เป็นยางหลังนะครับ ก็ใส่สุดไปเลยนะครับ status มันเพิ่มก็ใส่ไปนี่ครับ โอเคนี่เป็นตัวล้อแล้ว โอ้โห ตัวล้อนี่บอกเลยว่าน่าจะเลือกนานนะครับ เดี๋ยวผมขอเลือกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าล้อนี่มีให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ โอเคสรุปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ล้อที่ต้องการแล้วจะเป็นล้อตัวนี้เลยนะ ผมว่ามันดูเข้ากับคันนี้ดีนะ โอเค ใส่เป็นล้อตัวนี้ไป นะครับ โอเค ออกมานะครับ อันนี้เป็นเมนูของขนาดล้อใช่ไหม สามารถขยายขนาดของล้อได้นะ เป็นขนาดใหญ่ได้นี่ครับ ซึ่งถ้าเราขยายเนี่ย status จะลดลงนิดนึงนะครับ แต่ผมไม่ซีเรียสนะ ผมเน้นสวยไว้ก่อน ผมว่าจะขยายมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วกันเนาะ นะครับ ผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน หรือประมาณนี้ดีวะ ประมาณนี้ดีกว่ากำลังสวยนะครับ โอเคใส่ไป แล้วก็ล้อหลังด้วยนะครับ เอาประมาณเท่ากับล้อหน้าเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขยายฐานล้อนะครับ สามารถขยายเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ status ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็ขยายแบบสุดเลยแล้วกันนะครับ ล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็ขยายสุดเลยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาที่เรื่องของชุด part แต่งต่างๆกันบ้างดีกว่านะ พวกชุด part แต่งภายนอกนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนนะ เป็น front bumper นะครับวู้เฮ้ยสวยว่ะนี้นะครับ แต่หน้าไปดูยื่นออกมานิดนึงอะนะครับผม โอ้ยอันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้เป็นของ Top Secret นะเฮ้ย Top Secret สวย นะครับผม Top Secret สวยมากนะครับ อันนี้ของยี่ห้ออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน อันนี้เป็นของ Forza นี่อารมณ์แบบแนวรถแข่งเลยนะครับ มีขนาดมีอะไรด้วยนะครับ อันนี้จะดูเยอะหน่อยนะครับ แต่ผมว่าผมชอบเรียบๆว่ะ ผมว่า Top Secret เนี่ยกำลังดีนะครับ ใส่เป็นของ Top Secret แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยรู้สึกว่า status มันจะลดลงนิดนึงด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าเราใส่เป็นของ Forza เนี่ย status บวกขึ้นเยอะมากเลย หรือเราจะใส่เป็นของ Forza ดีอะของ Forza ผมก็ว่าโอเคนะ มันก็ไม่ได้แย่นะ แค่มันจะดูเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า status เนี่ยจะสังเกตว่าได้เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะถ้าใส่เป็นของแต่งของ Forza นะครับ งั้นก็ใส่เป็นของ Forza ไปแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาที่เรื่องของสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์มีให้เลือกแบบไหนบ้างนะครับอุ้ยอันนี้สวยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมีของ Forza ด้วยนะครับก็จะดูแบบเป็นปีกแบบซิ่งๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นของนิสสันก็คือเอาออกไปเลยเอาออกไปเลยก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมว่ามันดูเรียบไปนะครับผมว่าถ้าจะเอาเป็นแบบกำลังสวยผมว่าอันนี้เนี่ยกำลังสวยเลยนะครับกำลังใช้ได้เลย นะครับผมโอเคใส่ไปอันนี้ไปแล้วกันอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยเป็น rear bumper นะ bumper หลังนะอุ้ยอันนี้สวยว่ะดูโคตรซิ่งเลยอันนี้ เป็นของ Top Secret นะครับ Top Secret ก็สวยนะดูเรียบๆซิ่งๆดีนะครับผม หรือจะเป็นอันนี้เดียวอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับดูเรียบเหมือนกัน แต่ผมว่าของ Top Secret สวยกว่าว่ะผมใส่เป็นของ Top Secret ไปแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของ Side Skirt นะครับ Side Skirt เอาเป็นตัวไหนดีอะ โอ้สวยๆทุกอันเลยว่ะผมว่า นะครับ แต่ผมว่า ผมชอบของ Top Secret ที่สุดนะเอาเป็นของ Top Secret แล้วกัน นะครับแล้วก็ฝากระโปรงหน้านะมีฝากระโปรง Top Secret ให้เลือกอันเดียวนะครับ อันนี้ก็สวยดีนะครับโอเคใส่ไปนี้ไปแล้วกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพวกชุดแต่งต่างๆนะครบหมดแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่งเสร็จแล้วก็ค่อนข้างสวยเลยนะเฮ้ยสวยว่ะสวยเลยสวยเลยชอบชอบชอบ นะครับโอเคเป็นประมาณนี้เนาะโอเคออกมา น่าจะครบหมดทุกเมนูแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันที่เรื่องของสีรถกันบ้างดีกว่านะครับโอเค install setup ก่อน 80,000 โอเคเรามาเซฟแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราออกไปดูที่เรื่องของเมนูสีกันบ้างดีกว่านะ คันนี้ผมอยากได้สีให้แบบมันโทนสว่างๆหน่อยนะครับ ไปที่เมนู paint car นะครับ โอเคจริงๆสีนี้มันก็สวยนะ หรือผมจะเปลี่ยนเป็นสีสว่างๆดีอะ คือใจจริงเนี่ยผมอยากจะได้เป็นสีขาวๆหน่อยนะครับอุ้ยสีนี้ก็สวยนะครับสีขาวนี้ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นะครับหรือจะขาวกว่านี้ ขาวกว่านี้ก็โอเคนะ แต่ผมว่าขาวประมาณนี้กำลังโอเคว่ะจะออกเทานิดๆนะครับผม ว่าเอาเป็นสีนี้ก็โอเคนะครับใส่เป็นสีนี้ไปแล้วกันนะสีตัวรถ แล้วก็เรื่องของฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าเอาเป็นสีอะไรดีอะนะครับเอาเป็นคาร์บอนไหม ตามสไตล์รถซิ่งนะฝากระโปรงคาร์บอนแบบนี้เอ้ยใช้ได้ ดูดุเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้เป็นคาร์บอนด้านหรือคาร์บอนเงาเดีย ผมว่าคาร์บอนเงาก็สวยนะแต่คาร์บอนด้านก็สวยไปอีกแบบว่ะ นะครับ เอาเป็นคาร์บอนเงาแล้วกันนะครับโอเคใส่เป็นสีคาร์บอนไปแล้วก็กระจกข้างนะครับ กระจกข้างเอาเป็นสีอะไรดีเอ่ย เอาเป็นสีคาร์บอนไหม เอาเป็นคาร์บอนแล้วกันนะครับเอาเป็นคาร์บอนด้านดีไหม ลองเป็นคาร์บอนด้านมากดีกว่ากระจกข้างนะครับแล้วก็เรื่องของสปอยเลอร์นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ เป็นสปอยเลอร์คาร์บอนไปด้วยเลยดีไหมนะครับให้มัน เข้าเซตกันนะครับผม แบบนี้ก็สวยนะ แต่ผมว่ามันดูแปลกๆว่าถ้าใส่สีคาร์บอนไปที่สปอยเลอร์ผมว่าปล่อยมันเป็นสีตัวรถเดิมๆดีกว่าสีขาวแบบนี้น่าจะดูสวยกว่านะครับแล้วก็เรื่องของสีตัวล้อจริงๆสีตัวล้อตัวนี้ก็สวยนะออกสีดำๆหน่อยผมว่าก็โอเคแล้วนะ หรือเราจะใส่เป็นคาร์บอนไปเลยแบบนี้ ผมว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรือจะเป็นสีขาวดี ให้เข้ากับตัวรถไปเลยผมว่ามันจะขาวเกินไปนะ ผมว่าสีเดิมก็สวยอยู่แล้วหรือจะเป็นสีแบบ แสบๆหน่อยนะสีส้มอย่างเงี้ย หรือจะเป็นสีเขียวไปเลย นะครับผมว่าไม่ค่อยเข้าว่ะ นะครับผมว่าสีเดิมของล้อเนี่ยสวยอยู่แล้วมันจะออกดำๆเทาๆหน่อยนะครับสีเดิมของล้อผมว่าโอเคละ นะครับแล้วก็สีของกระจกนะครับ สีกระจกผมอยากให้มันมืดๆดำๆนิดนึงแล้วกัน ให้มันเป็นประมาณนี้แล้วกัน นะครับโอเคเซฟไป เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องของสีของตัวรถนะครับแล้วก็เรื่องของสติกเกอร์ลายต่างๆเดี๋ยวผมจะไม่ใส่นะคันนี้ผมอยากให้มันแบบเรียบๆเลยนะครับจะไม่ใส่พวกสติกเกอร์ลายต่างๆนะจะเป็นเรียบๆประมาณนี้ไปดีกว่านะครับ โอเคน่าจะเสร็จแล้วสำหรับการแต่งของเจ้าคันนี้นะครับแต่งกันแบบรวดเร็วนะ โอเคเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันดีกว่านะครับว้า พอมาเจอแดดแล้วก็ค่อนข้างสวยนะคันนี้ นี่ครับผม โอ้ยแรงว่ะแรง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 ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ นะครับผม อ๋อโคตรสวยโคตรเฟี้ยว นะครับสไตล์ JDM นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองแข่งกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะสู้คนอื่นเขาได้หรือเปล่านะครับเอาเป็นสนามไหนดีอยากได้สนามแบบยาวๆหน่อยอะนะครับสนามนี้ก็โอเคนะยาวอยู่นะครับหรือจะ สนามตรงไหนดี นะครับเดี๋ยวขอหาสนามแข่งแป๊บหนึ่งนะครับ สนามนี้ดีกว่าสนามนี้ผมว่าค่อนข้างยาวอยู่ นี่ครับเดี๋ยวเราขับไปสนามแข่งกันเลยดีกว่า โอเคไป
Turn around when it is safe to do so.
ว้าวว้าวโหแรงแรงจัดแรงจัด โอ้โคตรแรง โอ้โห เฮ้ยแต่งมาแล้ว รู้สึกว่าความแรงเพิ่มขึ้นเยอะเลย นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยลองขับแบบเดิมๆอยู่นะครับ
In 400 meters,
ค่อนข้างจะอืดไป นิดนึงนะครับแต่พอแต่งแล้วแบบโคตรพุ่ง
turn left.
บอกเลยว่าโคตรพุ่งว้าวชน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 ไม่ เกือบชนนะครับชนไปหน่อยนึง โอเค
Turn left.
เดี๋ยวซ้ายตรงนี้โอ้โหเสียงเทอร์โบใช้ได้เลย นะครับเดี๋ยวลองทดสอบออกตัวดูดีกว่านะครับมา3 2 1โอ้โหออกโคตรเร็วออกโคตรเร็ว แป๊บเดียว170ไปแล้ว200แล้ว จังหวะนี้ โอ้โหโคตรแรงเบรกเบรกเบรกรถชาวบ้านเอาลงข้างทาง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอเค
In 400 meters,
แรงแรงแรงโคตร แรง
turn left.
ใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ โอ้โหเวลาผ่อน คันเร่งมีเสียงโบออฟด้วยนะ
Turn left.
ใช้ได้ใช้ได้โอเคเรามาลองแข่งดู นะ
You have arrived at your destination.
ว่ามันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะคันนี้ บอกเลยว่าแต่งเสร็จแล้วเนี่ยโคตรแรงนะครับผม มา Skyline GTR R33 V Spec ของเราเนี่ยครับ มาลองแข่งดูนะครับ มา start race เลย ไป โอ้ยออกโคตรไวด้วยความที่เป็นขับ4โอ้โหแต่คันอื่นก็แรงเหมือนกันคันอื่นก็แต่งมาเยอะเหมือนกันนะไม่แพ้เราโอเค โอ้โหออกจากโค้งไวมาก ข้างหน้าเป็น NSX นะครับ โอ้โหโคตรแรงเลยอะ โอ้ โอเค เบาหน่อยเบาหน่อยโค้งนี้ โอเคลงป่านิดนึง ได้อยู่ ไปครับไปครับโอ้โหคันข้างหน้าเรามันแรงจังวะ นี่ขนาดเราแรงแล้วเนี่ยคันข้างหน้าเราแรงกว่า ยังไงครับ โอ้ยเบรกจิ้มตูด NSX ไปทีนึงยังไงครับดิฟเข้าโค้งมาทีนึง ด้านหน้าเป็น RX-7 โอเค ไปครับไปครับโอ้ RX-7 แม่งเสียงโคตรจี๊ด ไปครับ ไปครับ โอ้เบรก ได้อยู่ได้อยู่ว่ะได้อยู่แซง RX-7 ไปครับด้านหน้าเป็นรถอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แรงมาก โอเคผมจะพยายามแซงนี่แหละจังหวะนี้แหละทางโค้งยังไงครับนี่เบียดไปหนึ่งที โอเคว่ะที่หนึ่งแล้วว่ะสบายสบายครับผมสนามนี้ โอ้ยแรงว่ะเฮ้ยแรงจริงแรงจริงโอ้ เผลอกดเบรกมือไปทีนึง สไลด์ไปทีนึงนะไม่เป็นไร รถมีรอยเลย โอเคเฮ้ยเสียงมันอยู่ใกล้ๆโอ้โหมันจอตูดมาเลย มันจอตูดมาแล้วชิบหายมันจะแซง NSX จะแซง ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ ไปครับไปครับ โอ้โห300ว่ะ300ได้อยู่อ่ะเฮ้ยเบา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  ลืมเบรก ไอ้ชิบหายชนเต็มๆเลยเนี่ยแต่ยังไม่โดนแซง ยังได้อยู่ตอนนี้หน้ารถนี่กูยู่ไปแล้วนะครับ หน้ารถยู่ไปแล้ว โอเคไปครับไปครับ โอเค โอเคเส้นชัย ถึงเส้นชัยแล้ว เรียบร้อยครับผม ว้า ใช้ได้นะใช้ได้คันนี้บอกเลยว่าแรงมากๆนะครับผมการแข่งก็จบไปได้ด้วยดีนะครับก็เรียกได้ว่าโคตรแรงนะครับคันนี้แซงคันอื่นแบบชิวๆเลยนะครับก็ถ้าใครหาสาย JDM ที่แบบแรงๆสักคันหนึ่งนะครับในเกมนี้ก็ R33 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับบอกเลยนะครับดูความแรงดิโอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะเป็นเครื่องเดิมแล้วก็มาโมไส้ในข้างในเครื่องเอานี่ครับยังแรงได้ขนาดนี้นี่ครับดูดิโอ้โหแป๊บเดียว200นี่ครับ บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับคันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปลองทดสอบ top speed กันบ้างดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปลองขับ top speed กันตรงเส้นนี้นะครับถนนเส้นนี้เลยเส้นตรงยาวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขับไปตรงจุดนี้ก่อนนะครับเพื่อออกตัวจากจุดนี้นะครับแล้วก็วิ่งตามทางไปนะครับเพื่อทดสอบ top speed นะครับโอเค ไปขับไปนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ขับสนุกนะ เท่าที่ลองขับเมื่อกี้ในสนามนะครับ ขับสนุกมากนะควบคุมไม่ยากด้วยนะครับ เนื่องด้วยมันเป็นขับ4นะครับคันนี้ นี่มี drift ได้นิดนึงนะครับเอาไปทำรถ drift ผมว่าก็น่าจะโอเคนะคันนี้ โอเคไปครับ โอ้โหแรงว่ะ เอาเรื่องว่ะนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค
In 400 meters, turn left.
เข้าโค้งเข้าโค้งโอ้โห drift เข้าโค้งแบบสบายๆว่ะคันนี้ เฮ้ยน่าไปทำรถ drift ว่ะคันนี้ นะครับ ผมว่าถ้าเอาไปทำรถ drift เนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับ
Turn left.
โอ้โห ขับสนุกมากผมบอกเลยคันนี้ ชอบใจชอบใจบอกเลยว่าคันนี้ชอบมากครับ ชอบเป็นพิเศษ ส่วนตัวชอบ R33 เป็นพิเศษอยู่แล้วนะและด้วยความแรงและการควบคุมแบบนี้ บอกเลยว่าเป็นลูกรักแน่นอนนะคันนี้ นะครับ โอ้โหแรงจัด โอ้โห drift เล่นไปหนึ่งทีไง drift ง่ายอยู่นะคันนี้นะครับ ขนาดไม่ใช่ช่วงล่างแบบ drift นะ ยัง drift ได้นี่ครับ ไปครับไปครับ
At the roundabout,
เบาเบาเบา
take the second exit.
เบาหน่อยเบาหน่อยโอเค drift โชว์ไปหนึ่งที มา โอ้ยสนุกดีว่ะคันนี้นะครับ โอเค ถึงจุดออกตัวของเราแล้ว
You have arrived at your destination.
เดี๋ยวผมจะออกตัวจากจุดนี้นะครับแล้วก็ตามทางไปเรื่อยๆ พร้อมแล้ว มีใครขับมารถตำรวจชิบหายมีรถตำรวจไล่กูด้วยเนี่ย <laughs> ใครไม่รู้นะครับขับรถตำรวจมานะ เตรียมมาไล่กูแล้วมั้งเนี่ยนี่ครับเอาดีมา3 2 1มาดิมาดิไล่มาดิเอ้ยมีรถตำรวจไล่จับด้วยว่ะ ใครจากไหนไม่รู้นะครับขับรถตำรวจมา เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยรถตำรวจแม่งแรงว่ะชิบหายแล้ว โดนตำรวจไล่ ยังไงครับยังไงครับโอ้โห ใครบอกเกมนี้ไม่มีตำรวจนะมีครับผมรถผู้เล่นเองนะครับ เอ้ยเฮียรถตำรวจแม่งแรงกูอีก <laughs> เอาตำรวจชน โอ้โหไปแล้ว โอ้ top speed ดูคันนี้300กว่าแล้ว340ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ350เกียร์6หมดแล้ว360 62 63 64 64ครับผมความเร็วสูงสุด364นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ เบรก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 เลาะข้างทางไปทีนึงรถตำรวจเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่ข้างหลัง ยังตามกูอยู่ นะครับมาอย่างไหนวะเนี่ย แรงเหลือเกินรถตำรวจ นะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Nissan Skyline GTR R33 V Spec คันนี้นะครับบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับใครสนใจอยากจะหารถ JDM สักคันมาแต่งเล่นนะครับในเกมนี้ก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับความแรงก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่งออกมาแล้วก็ค่อนข้างสวยนะครับแล้วมึงจะมาเปิดหวออะไรข้างหลังกูเนี่ย <laughs> ไอชิบหายโอ้โห นะครับเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเดี๋ยวขอลองแข่งกับตำรวจสักทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปตรงสุดทางนั้นเดี๋ยวลองออกตัวแข่งกับตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละทางนี้แหละมา บีบแตรเรียกหน่อยบีบแตรเรียกหน่อยเอาไปไหนแล้วนะเฮ้ยไม่สนใจกูเลยกะจะแข่งด้วยสักรอบสักหน่อย นะครับไปนู่นแล้วหรือจะวนกลับมาไหมดูก่อนเฮ้ยวนกลับมาวนกลับมา มาแข่งกูมา ลองแข่งกับตำรวจสักที แรงเหลือเกินวะแม่งทำเครื่องอะไรมาดูดิโอ้โหตำรวจดิฟ <laughs> เอาเรื่องว่ะมา เบิ้ลใส่หน่อยเบิ้ลใส่หน่อย สักทีไหมสักทีไหมพี่หลวด มา โอเคบีบแตรก่อน มา เอาว่ะเอาว่ะอีกแม่งโคตรแรง <laughs> ตำรวจแม่งโคตรแรง โอ้โห กูว่ารถกูแรงแล้วนะมึงดูตำรวจ โอ้โห เกินไป ถ้าตำรวจเร็วขนาดนี้นะในชีวิตจริงอยู่ยากก็บอกเลย โอ้โห โอ้โหตำรวจวิ่ง300กว่าเลยเหรอ เจ๊ บอกเลยว่าคันนี้แรงนะครับแต่ว่าแพ้ตำรวจว่ะ รถตำรวจแรงเกินนะไม่ไหว โอ้โห อ๋อตำรวจลงข้างทางไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ลงไปคุยกับลากมะม่วงเลยครับ โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับผมบ๊ายบายจ้า